สวัสดีครับ นี่คือ S-DIMENSION นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ notebook แบบ ทู in วัน นะครับแล้วก็เป็นตัว iPad ระหว่าง สอง รุ่นนี้นะครับมีข้อแตกต่างในการใช้งานด้านใดบ้างนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆสั้นๆกันนะครับแต่เบื้องต้นนะครับสำหรับในเรื่องของตัวสเปคเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มาเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัด compare อะไรมากนะครับเพราะว่าด้วยตัว notebook ที่ผมพูดถึงนะครับก็อาจจะรวมหลายๆสเปคเข้าด้วยกันนะครับอาจจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ Pentium นะครับไปจนถึง Core ไอ เจ็ด Core ไอ เก้า อะไรแบบนี้นะครับเน้นในเรื่องของการใช้งานนะครับว่าตัวนี้นะครับเหมาะใช้งานในทางแบบนี้มากกว่าตัวนี้อะไรแบบนี้นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับในเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับสั้นๆระหว่าง iPad และ Notebook ทู in วัน นะครับ สำหรับในส่วนแรกนะครับที่ผมจะทำการเปรียบเทียบในเบื้องต้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของตัวขนาดหน้าจอนะครับแล้วก็เรื่องของตัวน้ำหนักในเบื้องต้นนะครับสำหรับในฝั่งตัวแล็ปท็อป ทู in วัน นะครับก็จะเริ่มที่ประมาณ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยก็มีเห็นในบางยี่ห้อแล้วนะครับไปจนถึงสูงสุดนะครับที่ประมาณ สิบสี่ นิ้ว อันนี้คือณวันที่ลงคลิปนะครับก็อนาคตอาจจะมี สิบห้า นิ้ว สิบหก นิ้วอะไรให้เห็นนะครับก็อาจจะไม่แน่นะครับแต่ณวันที่ลงคลิปเนี่ยที่เห็นล่าสุดในตลาดนะครับตอนนี้ก็จะเป็นแค่ สิบสี่ นิ้ว อันนี้คือเป็นแบบ flip แบบ ทู in วัน นะครับไม่รวมถึงพวกตัวเรือธงต่างๆนะครับเช่นของ ASUS ตัวที่สามารถกางจอได้ถึง สิบเจ็ด นิ้วอันนี้เราจะไม่นับตรงนั้นนะครับเราจะนับแค่เป็นพวก สิบสี่ นิ้ว สิบสาม นิ้ว สิบสอง นิ้วอะไรแบบนี้นะครับส่วนตัว iPad เนี่ยก็มีเริ่มตั้งแต่ประมาณ สิบจุดสอง นิ้วนะครับในตัวเริ่มต้นนะครับพวก iPad Gen ต่างๆนะครับไปจนถึงในรุ่น Pro นะครับสูงสุดที่ประมาณ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับน้ำหนักโดยรวมก็เริ่มที่ประมาณ สี่ร้อย กว่ากรัมนะครับจนถึงประมาณ หกร้อย กว่ากรัม อันนี้คือไม่รวม accessory เสริมนะครับเช่นคีย์บอร์ด อันนี้ยังไม่รวมนะครับแค่ body อย่างเดียวนะครับก็ในฝั่ง iPad ก็จะมีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว body ก็จะไม่ต่างอะไรกับตัว Laptop ทู in วัน นะครับที่มีให้เลือกหลายรุ่นหลายขนาดยังมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัว Laptop ทู in วัน ในเบื้องต้นก็คือเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าฝั่งของตัว iPad เนี่ยถ้าเกิดพกแค่ body pure ๆเลยก็จะค่อนข้างที่จะเบากว่านะครับแน่นอนว่าเอ่ออันนี้คือยังไม่ได้รวมในฝั่งของตัว accessory ที่เป็นคีย์บอร์ดนะครับแต่ laptop ทู in วัน เนี่ยที่เริ่มประมาณเอ่อหนึ่งกิโลขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีคีย์บอร์ดติดมาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนตัว flip นะครับจะไม่ใช่พวกตัวที่เป็นพวกซีรีส์ของตัว Slate นะครับเช่น ASUS Vivobook Slate Go อะไรแบบนี้นะครับที่จะแยกจอและคีย์บอร์ดออกจากกันนะครับทีนี้มาดูในด้านของฝั่งสเปคกันบ้างนะครับสำหรับทั้งตัวแล็ปท็อป ทู in วัน แล้วก็ตัว iPad สำหรับตัวแล็ปท็อป ทู in วัน นะครับถ้าเกิดเอาตัวเริ่มต้นเลยนะครับที่ยังพอเห็นอยู่ในตลาดนะครับแต่ว่าก็มีค่อนข้างน้อยแล้วนะนะครับสำหรับ Intel Pentium Silver ตัวเริ่มต้นนะครับประมาณหมื่นต้นๆเนี่ยก็จะมีให้เห็นในหลายๆยี่ห้อก็จะใส่ ซี พี ยู ประมาณนี้มานะครับ Pentium RAM สี่ จิกอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นไซส์จอประมาณ สิบสี่ นิ้ว เปรียบเทียบกับตัวเริ่มต้นนะครับอย่าง iPad Gen เก้า นะครับที่ยังพอหาตามร้านออนไลน์ต่างๆนะครับหรือว่าตาม store เนี่ยยังพอมีให้เห็นอยู่นะครับก็มาพร้อมกับชิป เอ สิบสาม Bionic นั่นเอง อันนี้คือผมแค่เทียบในระดับตัวเริ่มต้นเหมือนกันนะครับสำหรับ iPad Series Gen แล้วก็ แล็ปท็อป ทู in วัน นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับถึงราคามันอาจจะห่างกันสักหน่อยนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็รุ่นนี้เนี่ยก็ยังพอมีให้เห็นในตลาดนะครับอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่เอามาเปรียบเทียบกันนะครับก็คือตัวเริ่มต้นกับตัวเริ่มต้นด้วยกันนะครับแต่ผมว่าไม่แน่นะครับในอนาคตอันใกล้นะครับใน rate ราคาประมาณหมื่นต้นๆเหมือนกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ ซี พี ยู Pentium แล้วนะครับอาจจะเป็น Ryzen สามนะครับหรืออาจจะเป็นอะไรที่เป็น gen ที่ใหม่กว่าในปัจจุบันนะครับแล้วก็ได้ความแรงที่แรงขึ้นนะครับใช้งานได้หลากหลายขึ้นนะครับก็อาจจะมีให้มาเปรียบเทียบกันอีกในอนาคตอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับในฝั่งของแล็ปท็อป ทู in วัน ตัวเริ่มต้นเพราะว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยต้องบอกได้เลยนะครับว่าการใช้งานแบบทั่วๆไปนะครับก็สามารถทำได้ทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความเหมาะสมในการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับหรือว่าความถนัดของแต่ละคนนะครับที่แตกต่างกันนะครับผมก็เลยไม่ได้ลงลึกตรงนี้มากนะครับถ้าใครทำงานประเภทเอกสาร Document นะครับเน้นทำงานหลายๆหน้านะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าในฝั่งตัว Windows เนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างที่จะคล่องตัวกว่านะครับจะไม่ได้บอกว่าดีกว่ามากๆนะครับเพราะว่ามันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนจริงๆนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าในเรื่องของความคุ้มค่าด้วยนะครับตัวซอฟต์แวร์เรื่องของราคาด้วยนะครับในฝั่งตัว iPadOS เนี่ยถ้าคุณผู้ชมนะครับจะไปใช้ในเรื่องของตัว Microsoft ต่างๆก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของตัวรายเดือนนะครับอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับตัวฝั่ง Windows นะครับในหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเนี่ยราคาตั้งแต่ สองหมื่น ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี Office มาให้เลยนะครับก็คือจะมี Word Excel มาให้อยู่แล้วนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับเราก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าถ้าเป็นงานด้าน Document นะครับงาน Word Excel เนี่ยก็ Windows ก็ยังเป็นตัวเลือกลำดับแรกๆนะครับของคนใช้งานประเภทนี้ทีนี้ก็จะมาดูออปชันเสริมหลักๆนะครับที่ iPad มีนะครับแต่ตัว Laptop ทู in วัน ที่ใช้ Windows จะไม่ค่อยมีนะครับก็คือเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็นกล้องนั่นเองนะครับสำหรับกล้องเนี่ยแต่ละรุ่นนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าส่วนใหญ่ก็จะมีกล้องหน้าหมดนะครับในหลายๆรุ่นหลายๆประเภทนะครับทั้ง Laptop ทู in วัน นะครับแล็ปท็อปปกตินะครับหรือจะเป็น iPad iPhone อะไรต่างๆนะครับมือถือสมาร์ทโฟนทั่วไปก็ต้องมีกล้องหน้าอยู่แล้วแต่สำหรับถ้าให้เปรียบเทียบนะครับระหว่าง iPad กับตัว Laptop ทู in วัน เนี่ยก็แน่นอนนะครับสำหรับ iPad ในเรื่องของตัวกล้องเนี่ยเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีกว่าอยู่แล้วนะครับทั้งในตัวของกล้องหน้านะครับแล้วก็ตัวกล้องหลังนะครับถ้าเปรียบเทียบในราคาที่เท่ากันนะครับก็จะได้ออปชันกล้องที่เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับ iPad ก็เขาออกแบบมาเพื่อตรงนี้ด้วยนะครับแต่สำหรับในฝั่งตัว Laptop ทู in วัน นะครับก็จะมีบางรุ่นนะครับที่มีกล้องหลังนะครับบางรุ่นก็จะไม่มีซึ่งก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของตัวกล้องหลังนะครับอย่างถ้าเป็นกล้องหลังที่ผมเจอล่าสุดนะครับก็จะเป็นตัว ASUS Vivobook Slate ตัวนี้นะครับที่เขามีกล้องหลังนะครับก็สามารถโฟกัสได้ด้วยนะครับหน้าชัดหลังเบลอต่างๆก็ทำได้นะครับแต่ถ้าเทียบกับ iPad แล้วเนี่ยก็ iPad ก็ยังทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการออปชันตรงนี้ในฝั่งตัว Windows ผมว่าตัวนี้ก็ทำได้ดีประมาณหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอต่างๆที่ใช้กล้องหลัง นะครับส่วนในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็ได้ทั้งคู่นะครับแต่สำหรับความถนัดในการใช้งานอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบใช้อารมณ์เหมือนโปรแกรม Premiere Pro นะครับตัดต่อที่ค่อนข้างที่จะสเกลใหญ่นิดนึงก็ทาง Windows เนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบตรงนี้มากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เน้นตัดต่อทั่วไปนะครับเช่นใช้โปรแกรม CapCut แบบนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยมองว่า iPad เนี่ยก็เพียงพอต่อการตัดต่อวิดีโอประมาณนึงแล้วนะครับเช่นเอาไปลง TikTok นะครับทำคลิปสั้นๆเนี่ยก็ผมมองว่าก็ยังค่อนข้างตอบโจทย์กับการใช้งานตรงนี้นะครับสำหรับ iPad หรือถ้าเกิดใครที่ถนัดโปรแกรมแบบนี้เนี่ยตัวในฝั่งของ Windows เนี่ยก็สามารถใช้งานตัว CapCut ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งคู่นะครับสามารถทำได้นะครับสำหรับตรงนี้อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับสำหรับเรื่องของการตัดต่อวิดีโอหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบในเบื้องต้นนะครับทั้งในเรื่องของ iPad นะครับแล้วก็แล็ปท็อป ทู in วัน ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับก็หลักๆแล้วนะครับผมจะสรุปสั้นๆอีกรอบหนึ่งนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยเขาจะเหมาะกับใช้งานประมาณไหนมากกว่านะครับก็สำหรับในฝั่งของ iPad เนี่ยผมยกให้การใช้งานทั่วๆไปเนี่ยไหวอยู่แล้วนะครับเล่นโซเชียลมีเดียนะครับเล่นเกมนะครับอย่าง อาร์ โอ วี นะครับ พับ จี Mobile นะครับก็ยิ่งถ้าเป็น iPad Pro นะครับที่มีหน้าจอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยก็เรียกได้ว่าจะเล่นได้ค่อนข้างฟินกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการเล่นเกมประเภทนี้ Entertainment นะครับดูหนังฟังเพลงเนี่ยเขาโอเคเลยนะครับผมเนี่ยส่วนตัวก็ค่อนข้างชอบลำโพงด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการทำงานนะครับเช่นการจดโน้ตถ้าใครที่ซื้อมาแล้วนะครับแล้วก็ซื้อแอป Good Note มาด้วยผมว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ลงตัวมากอันนี้ส่วนตัวก็ค่อนข้างที่จะชอบแอปนี้มากๆนะครับอันนี้ก็คือผมใช้งานตรงนี้จริงๆด้วยถ้าเกิดเราใช้แค่นี้นะครับใช้แค่จดโน้ตต่างๆนะครับพกปากกาสักเล่มนึงนะครับมีเคสนะครับแล้วก็มีตัวเครื่องเนี่ยส่วนตัวผมนะครับก็ยังมองว่าไม่ได้หนักอะไรมากนะครับพกพากันได้แบบสบายๆยิ่งถ้าเป็น iPad Air แล้วเนี่ยก็ยิ่งเบาเข้าไปใหญ่เลยนะครับส่วนตัวก็คือใช้ทั้ง iPad Pro แล้วก็ Air นะครับทุกวันนี้ก็พก iPad Pro ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนักอะไรแล้วนะครับแต่นะครับถ้าเกิดในกรณีที่ผมใช้งาน Microsoft นะครับเปิด Office ที่มี Word มี Excel นะครับโดยเฉพาะตัว Word ที่เวลาพิมพ์งานหลายๆหน้าเนี่ยก็จริงๆส่วนตัวผมไม่มีคีย์บอร์ดด้วยนะครับก็อาจจะไม่ได้รู้สึกถึง feeling ตรงนี้มากนะครับแต่ว่าโดยเบื้องต้นนะครับที่ผมได้เปิด test โปรแกรม Microsoft Word ใน iPad เนี่ยดูพวก ยู ไอ อะไรต่างๆนะครับในการใช้งานเมื่อเปรียบเทียบกับฝั่ง Windows ที่ผมใช้อยู่ประจำเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าเป็นในส่วนตรงนี้นะครับสำหรับผมเนี่ย Windows จะทำได้ค่อนข้างคล่องตัวกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับในเรื่องของงาน Microsoft Office ต่างๆนะครับทั้ง Excel นะครับ Word แล้วก็ PowerPoint Presentation นะครับก็รู้สึกว่าในฝั่งของ Windows เนี่ยจะทำได้อย่างง่ายกว่านะครับยิ่งมาอยู่ใน notebook แล็ปท็อป ทู in วัน เล็กๆเบาๆนะครับสิบ นิ้ว สิบสอง นิ้วนะครับก็อารมณ์ในการพกพาเนี่ยก็จะค่อนข้างคล้ายกันเลยนะครับก็จะไม่ค่อยต่างกับ iPad มากเท่าไหร่นะครับน้ำหนักโดยรวมกับ iPad ที่ใส่เคสนะครับแล้วก็มีปากกาด้วยเนี่ยก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับจะไม่ค่อยต่างกันมากแต่ว่าในเรื่องของ โอ เอส เนี่ยก็ต่างกันแน่นอนนะครับสำหรับ feeling การใช้งานนะครับส่วนตัวแล้วนะครับถ้าเกิดใครใช้งานตรงนี้บ่อยๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะเชียร์ไปทาง Windows ซะมากกว่านะครับแต่จริงๆแล้วอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับบางคนก็อาจจะใช้ Microsoft Office นะครับ Excel นะครับแค่หยอดตัวเลขนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับก็ใน iPad ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดด้วยนะครับ สำหรับคลิปเปรียบเทียบนะครับสั้นๆนะครับ iPad กับตัว Laptop ทู in วัน นะครับก็เนื้อหาหลักๆเนี่ยก็จะเน้นไปที่การใช้งานซะมากกว่านะครับก็อาจจะไม่ได้ลงลึกลง detail ในเรื่องของตัวรายละเอียดสเปคเนี่ยเยอะมากนะครับก็เน้นจับใช้งานจริงนะครับว่า feeling ของมันเนี่ยต่างกันยังไงบ้างนะครับการใช้งานแบบนี้นะครับเหมาะกับตัวนี้มากกว่าอะไรแบบนี้นะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมนะครับจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากไว้ให้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจซื้อของคุณผู้ชมนะครับส่วนถ้าเกิดใครอยากดูรายละเอียด detail ต่างๆนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยก็มีด้านล่างนะครับว่าพูดถึงตัวไหนบ้างนะครับก็สามารถเข้าไปดูที่ด้านล่างได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้นะครับทาง S-DIMENSION ก็คงมีแค่นี้นะครับคลิปต่อไปจะมีอะไรมารีวิวมีอะไรมาแนะนำกันอีกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็คิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับให้กับทาง S-DIMENSION ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ